สามสัญญาณเตือนของร่างกายที่บอกว่าคุณอาจมีไขมันพอกตับ ถ้าเราปวดหัวเราก็อาจจะเป็นไมเกรน แต่ถ้าเกิดว่าเราขับถ่ายไม่ดี เราก็อาจจะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าไขมันพอกตับเนี่ยแทบจะไม่มีอาการอะไรเตือนให้เรารู้เลยนะครับ จะรู้ว่ามันพอกหรือไม่พอกเนี่ยครับ ก็คือตอนที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปี หรือมีการอัลตราซาวด์ตับของเรานั่นเอง แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้จบนะครับ บอกเลยว่าคุณจะสามารถเช็คความเสี่ยงเบื้องต้นได้ง่ายๆทำเองที่บ้านได้ด้วย สัญญาณเตือนแรก หยิบสายวัดขึ้นมาก่อนเลยครับ เพราะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอ้วนลงพุง ประเมินจากรอบเอว ถ้าผู้ชายคือเกิน สี่สิบ นิ้ว และผู้หญิงเกิน สามสิบห้า นิ้ว อันนี้แค่สัญญาณแรกนะครับ เพราะว่าการที่มีรอบเอวเกินเนี่ยครับ มันเป็นหนึ่งในสัญญาณนะที่บ่งบอกว่าคุณมีไขมันที่สะสมบริเวณช่องท้อง ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับการเกิดไขมันพอกตับ และวิธีวัดที่ถูกต้องนะครับก็คือเราจะวัดเหนือสะโพกขึ้นมานะครับ จริงๆมันก็จะอยู่แถวๆบริเวณรอบๆสะดือนะครับ แล้วก็จังหวะที่เราวัดเนี่ยคือหายใจออกปุ๊บวัดทันทีนะ ไม่ใช่หายใจเข้าแล้วค่อยวัดนะครับ ทีนี้สัญญาณที่สองเนี่ยครับถ้าเกิดว่าบ้านใครมีเครื่องวัดน้ำตาลที่ปลายนิ้วให้นำมาใช้ได้ ถ้าเกิดวัดแล้วเนี่ยได้ค่ามากกว่า หนึ่งร้อย อันนี้ต้องระวังแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อย แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก เนี่ยครับมันคือภาวะน้ำตาลในเลือดสูงก่อนจะเป็นเบาหวาน หมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยครับเริ่มจัดการน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีแล้วนะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้น้ำตาลส่วนเกินนี่แหละครับที่จะถูกเปลี่ยนกลายเป็นไขมัน และมันอาจจะนำไปสู่การมีไขมันพอกตับ และสัญญาณที่สามครับ ถ้าเกิดว่าใครมีผลเลือดหรือว่าผลตรวจสุขภาพนะ จากโรงพยาบาลเนี่ยครับให้หยิบขึ้นมาดูเลย ถ้าเกิดว่าค่าไตรกลีเซอไรด์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ไขมันดี เอช ดี แอล เนี่ยครับต่ำ นั่นแสดงว่าร่างกายมีการสะสมไขมันมากขึ้น และหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แชร์ให้กับคนที่คุณรัก เขาจะได้มาเช็คไปกับ